มาบ้านเพื่อน ปีนี้มาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพื่อนทำขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่
ตีนไก่ปีนี้ขอ
มา
ขอแรงไก่ตีนไก่ถีบสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตนะคะ
สิ่ง
เนี่ย
ถีบสิ่งไม่ดีออกไปแล้วก็ตะกุยสิ่งดีๆเข้ามา
ใช่
วันนี้เรากินตีนกัน
เนี่ย ตีนไก่โพดโพบักโมบักแตง
มันเอาแบบว่ากลางๆเลยอ่ะ มันไม่ตัดบอกจะได้ตะกุยตะกายอย่างดี
อืม นี่ดูนี่ก่อน
ถีบสิ่งไม่ดีออกไป
นี่ตีนใหญ่ตีนใหญ่โพดโพบักโมบักแตงนี่
อ่ะ ตักมาตักมาจะกินแล้ว
เอากี่ทีนคะ
ถีบได้กี่ตีน ของของหวานก็ไม่มีอะไรมีกล้วยทอด
พอสถานการณ์โควิดตามมา พอเลิกโควิดไปปุ๊บ
ผัก
สบายสบายนะคะ วันนี้
แล้วก็เดี๋ยวจะมีส้มตำเนาะ ส้มตำไว้ค่อยตำกินแล้วค่อยตำ
ในช่วงประมาณเดือนสิงหา
ฝรั่งก็จะมีมะละกอโทต้านะคะ
อยู่ข้างนอก
ไม่ได้ตำหนิหรอกบอกคาดการณ์ล่วงหน้าว่า ถ้านายกรัฐมนตรีเนี่ยคุมม็อบไม่ได้เนี่ยมันจะมีปัญหา
กล้วย กล้วยลูกใหญ่ วันนี้เปลี่ยนกล้วยไม่ใช้กล้วยหอม ใช้กล้วยอะไรก็ไม่รู้อะ
วันนั้นที่ผมพูดเนี่ยพูดก่อนล่วงหน้า ซึ่งสถานการณ์ยังไม่เกิด
ผู้ชายอยู่นู่น
อีกหกสิบวันพอดี ก็
ตกลงเขาไม่มานั่งกับเราใช่ไหมปอย
มาเดี๋ยวเขาก็มาเขายังไม่กินกันปล่อยเขาเถอะ
เอาเหรอ ฉันก็ต้องไปนั่งฝั่งนู้นเนี่ย
เอาค่ะเพื่อน
เอาที่นั่งไม่ถูกเลย
ก็คงไม่มีการ จัดฉาก
บาชกูดนะคะ ยั่วๆค่ะ
พักพักโอ้โห เมื่อวาน
กลัวไม่อิ่ม
เมื่อวานก็คูณชามขนาดนี้
พอดีกินแค่นั้นก็จบข่าว <laughs> ไม่ต้องไปไหนเลย
จะกินจานเดียวไม่ต้องลุกอีก มันยังไม่ได้ใส่ผักนะดูมัน
ผักยังไม่ได้ใส่
ตายแล้ว ดูตีนดูตีน ตะกายเต็มที่เลย สี่นิ้ว สมุนไพรล้วนๆ
อันนี้ผักนะคะ ผักผักผัก
ผักก็ดูนะ
มีผัก
โอเคก็เลยโหวตสวนทั้งหมดเจ็ดฉบับรับหมดเลย
แกกินละ
กินกินนะคะ กินตีนไก่
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะจ๊ะทุกคน
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ
ดูเสื้อมันกับถุงเท้าเรา
เอ้ยลืมเอาผ้าออก เอาผ้าออกกันแล้วค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีใหม่ ส่งท้ายปีเก่า
สวัสดีปีใหม่ค่ะส่งท้ายปีปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ
อื้อหื อ
ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีปีใหม่กันทุกคนนะจ๊ะ อันนี้มันก็เป็น เอฟ ซี ทั้งเพื่อนนะเนี่ย บ๊ายบายนะจ๊ะ